ศึกฟุตซอลเอเชียนยูธเกม 2025 เดินทางมาถึงจุดที่หลายคนรอคอย รอบชิงอันดับ 3 ที่สนามกีฬาในเมืองหนานหนิงประเทศจีนเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความคาดหวังและความตื่นเต้น ทีมชาติไทยในฐานะหนึ่งในขุนพลแห่งเอเชียที่สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมาตลอดทัวร์นาเมนต์ ต้องลงสนามพบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ทีมแกร่งจากเอเชียกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง ดุดันและการเล่นที่มีระเบียบวินัยสูง การแข่งขันนัดนี้ไม่ใช่เพียงการชิงอันดับ 3 เท่านั้น แต่ยังเป็นศักดิ์ศรีแห่งชาติเป็นการต่อสู้ของความภาคภูมิใจของเยาวชนที่ต้องการพิสูจน์ว่าตนคืออนาคตของวงการฟุตซอลเอเชีย เสียงเชียร์ของแฟนบอลไทยดังก้องไปทั่วอัฒจันทร์ ขณะที่ทีมชาติไทยเดินลงสู่สนามด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น โค้ชและสตาฟทีมงานส่งสัญญาณความมั่นใจให้กับลูกทีม ทั้งหมดรู้ดีว่านี่คืออีกหนึ่งเกมสำคัญที่ต้องทุ่มเทเต็มร้อย นักเตะไทยสวมชุดน้ำเงินขาวขณะที่อุซเบกิสถานอยู่ในชุดสีแดงเลือดหมูอันดุดัน เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันดังขึ้น และเกมก็เปิดฉากด้วยความเร็วและจังหวะที่เข้มข้นตั้งแต่วินาทีแรก ทีมชาติไทยเริ่มเกมด้วยสไตล์การเล่นที่เน้นการครองบอล ค่อยๆ ต่อบอลสั้นในแดนกลางใช้เทคนิคและความคล่องตัวของผู้เล่นรุ่นเยาว์สร้างโอกาสบุก ขณะที่อุซเบกิสถานตอบโต้ด้วยเกมเพรสซิ่งสูง และการบีบพื้นที่อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่ไทยครองบอลจะมีผู้เล่นอุซเบกิสถานวิ่งเข้ากดดันทันที เกมในช่วง 5 นาทีแรกเป็นการต่อสู้ของแท็กติกและความแข็งแกร่งทางร่างกาย ไทยพยายามหาช่องเจาะขณะที่อุซเบกิสถานอาศัยการสวนกลับที่เฉียบคมและรวดเร็ว นาทีที่ 7 ของเกมทีมชาติไทยได้โอกาสทองเมื่อสุภกิจ ศรีบุญวัฒน์ลากบอลจากกลางสนามหลอกหนึ่งครั้งก่อนแทงทะลุช่องให้ธนกฤษ ปัญญาวงศ์ยิงเต็มข้อแต่ผู้รักษาประตูของอุซเบกิสถานปัดไว้ได้อย่างเหลือเชื่อ ลูกกระเด้งกลับมาเข้าทางของกัปตันทีมไทยที่ซ้ำอีกครั้งแต่ก็ยังไม่ผ่านมือของนายทวารวัย 18 ปีจากเอเชียกลางเสียงแฟนบอลไทยร้อง โอ้โห ดังทั่วสนามเป็นจังหวะที่เรียกเสียงฮือฮาและกระตุ้นกำลังใจให้ทั้งสองทีมอย่างมาก เกมเริ่มเปิดมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองทีมไม่ยอมกันไทยใช้ความเร็วของปีกสองข้างคอยปั่นป่วนแนวรับคู่แข่ง ส่วนอุซเบกิสถานใช้การวางบอลยาวและลูกเตะมุมเป็นอาวุธสำคัญ นาทีที่ 12 อุซเบกิสถานได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะลูกเตะมุมทางฝั่งขวา บอลเปิดเข้ากลางและผู้เล่นหมายเลข 10 โหม่งเช็ดเข้าประตูไปอย่างแม่นยำ ผู้รักษาประตูไทยพยายามพุ่งแต่ไปไม่ถึง เสียงเฮของแฟนบอลอุซเบกิสถานดังสนั่นในสนาม ขณะที่นักเตะไทยยกมือให้กำลังใจกันแอละกัน แม้จะเสียประตูแต่ไม่มีใครยอมแพ้ หลังจากเสียประตูทีมชาติไทยปรับแผนทันทีโค้ชเรียกเปลี่ยนตัวส่งผู้เล่นแนวรุกที่มีความเร็วสูงลงสนาม เพื่อเพิ่มความกดดันในแดนหน้านาทีที่ 17 ไทยตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะเล่นเร็วกลางสนามกิตติทัศน์ลากบอลหลบสองผู้เล่นก่อนยิงเต็มข้อด้วยเท้าซ้าย บอลพุ่งเสียบเสาอย่างสวยงามประตูนี้สร้างความมั่นใจให้ทีมชาติไทยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังลั่นทั่วอัฒจันทร์ สู้ต่อไปไทยแลนด์ ดังขึ้นเป็นระยะ เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเกมยิ่งดูเดือดมากขึ้นกว่าเดิม ทั้งสองทีมผลัดกันรุกและรับอย่างสูสี นาทีที่ 25 ไทยเกือบขึ้นนำเมื่อสรันขวัญใจแฟนบอลรุ่นใหม่ยิงไกลจากแดนกลางบอลพุ่งชนคานเต็มเต็มกระเด้งออกมาอย่างน่าเสียดาย แฟนบอลไทยแทบจะกระโดดขึ้นจากเก้าอี้ ส่วนอุซเบกิสถานก็ไม่ยอมแพ้นาทีที่ 28 เกือบได้ประตูจากการสวนกลับแต่ผู้รักษาประตูไทยโชว์ซูเปอร์เซฟ ปัดลูกออกปลายนิ้วได้อย่างเหลือเชื่อ ความเข้มข้นของเกมทำให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มมีการฟาวล์กันบ่อยขึ้น อารมณ์ของเกมเริ่มเดือดมีการปะทะในแดนกลางหลายครั้งจนผู้ตัดสินต้องแจกใบเหลืองทั้งสองทีม แต่บรรยากาศโดยรวมยังคงเต็มไปด้วยสปิริตของเยาวชนที่แข่งขันด้วยความเคารพและมิตรภาพ นาทีที่ 31 ทีมชาติไทยสร้างโอกาสอีกครั้งจากจังหวะเตะมุม ธนพัฒน์เปิดเข้ากลางและธันวาหม่งเช็ดให้เพื่อนยิงจ่อจ่อเข้าประตูไทยขึ้นนำ 2-1 แฟนบอลไทยโห่ร้องสุดเสียงเหล่าผู้เล่นสำรองวิ่งออกมาดีใจกันข้างสนาม นี่คือจังหวะที่ทีมชาติไทยสามารถพลิกเกมกลับมาได้อย่างสวยงาม อุซเบกิสถานไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเขาเริ่มบุกหนักใช้ร่างกายเข้าปะทะและบีบไทยจนต้องถอยไปตั้งรับในแดนตัวเอง นาทีที่ 35 ทีมจากเอเชียกลางได้ประตูตีเสมอจากการยิงไกลสุดแรง บอลพุ่งเสียบมุมบนสุดชนิดที่นายทวารไทยหมดสิทธิ์ป้องกัน เกมกลับมาเสมอ 2-2 และเริ่มตึงเครียดอีกครั้งทั้งสองทีมรู้ดีว่าอีกเพียงไม่กี่นาทีจะหมดเวลาในครึ่งหลัง ทุกวินาทีมีค่าอย่างยิ่ง โค้ชไทยสั่งปรับระบบอีกครั้งเปลี่ยนมาเล่นเกมบุกเต็มรูปแบบในช่วง 5 นาทีสุดท้ายพร้อมกระตุ้นลูกทีมว่าเราเล่นเพื่อธงชาติ นาทีที่ 38 ความพยายามของไทยไม่สูญเปล่าเมื่อกิตติศักดิ์ลากบอลหลบสองคนก่อนยิงเรียดเสียบเสาสองอย่างเฉียบคม ไทยขึ้นนำ 3-2 บรรยากาศในสนามแทบแตกเสียงเชียร์จากแฟนบอลดังก้องไม่หยุด ผู้เล่นไทยทุกคนกอดกันแน่นด้วยความดีใจ น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจเริ่มไหลในบางคน เพราะนี่คือผลแห่งความทุ่มเท ช่วงเวลาที่เหลืออุซเบกิสถานพยายามทุกวิถีทางเพื่อทวงประตูคืน พวกเขาเล่น power play ส่งผู้รักษาประตูขึ้นมาช่วยบุก ไทยต้องตั้งรับอย่างมีวินัยและใจเย็น เกมยืดเยื้อจนเข้าสู่ช่วงทดเวลา นาทีที่ 40+1 บอลยาวจากฝั่งอุซเบกิสถานเกือบเข้าประตู แต่ผู้รักษาประตูไทยโชว์ซูเปอร์เซฟอีกครั้ง ใช้เท้าเตะสกัดออกจากเส้นอย่างเหลือเชื่อ เสียงเฮของแฟนบอลไทยดังลั่นนี่คือจังหวะที่อาจเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทั้งหมด และในที่สุดเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้น ไทยเอาชนะอุซเบกิสถาน 3-2 อย่างสุดมันคว้าอันดับ 3 ของเอเชียนยูธเกม 2025 ไปครองอย่างสมศักดิ์ศรี หลังจบเกมนักเตะทั้งสองทีมเดินเข้าหากัน จับมือแลกเสื้อและกอดกันอย่างให้เกียรติบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นของกีฬาที่แท้จริง ทีมชาติไทยเดินไปขอบคุณแฟนบอลที่เดินทางมาจากแดนไกล แฟนๆโบกธงชาติไทยและร้องเพลง ไทยแลนด์สู้ๆ ด้วยน้ำตาแห่งความสุขโค้ชทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ว่า เราภูมิใจในลูกทีมทุกคนพวกเขาไม่เพียงแค่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ ขณะที่ผู้เล่นไทยรุ่นเยาว์หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อพูดถึงความรู้สึกที่ได้เล่นในเวทีใหญ่ระดับทวีป สื่อเอเชียหลายสำนักชื่นชมการเล่นของทีมชาติไทย โดยเฉพาะในเรื่องของเทคนิคความเร็วและการเล่นเป็นทีมพวกเขายกให้ไทยเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในทัวร์นาเมนต์ปีนี้ และยังยกย่องผู้รักษาประตูไทยว่าเป็นฮีโร่แห่งหนานหนิง เพราะสามารถเซฟลูกสำคัญได้หลายครั้งจนทีมรอดพ้นจากการเสียประตูในช่วงเวลาสำคัญด้านแฟนบอลในประเทศไทยต่างพากันออกมาแสดงความยินดีผ่านโซเชียลมีเดีย มีการติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟุตซอลไทยใจนักสู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยฟุตซอลยูธ 2025 จนขึ้นเทรนด์ในโลกออนไลน์ภาพของนักเตะไทยที่ชูธงชาติพร้อมเหรียญทองแดงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ในวงการฟุตซอลไทย หลายคนมองว่าทีมชุดนี้คืออนาคตของทีมชาติชุดใหญ่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพราะมีทั้งความสามารถความกล้าและจิตใจแห่งนักสู้ที่เต็มเปี่ยม การได้อันดับ 3 ในรายการระดับเอเชียถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับเยาวชนไทย เพราะนี่คือเวทีที่รวมสุดยอดทีมจากทั่วทั้งทวีปเอเชียมาแข่งขันกัน ความกดดันและบรรยากาศที่เข้มข้นเป็นบททดสอบสำคัญของนักเตะรุ่นใหม่ หลายคนได้รับคำชื่นชมจากแมวมองและสโมสรต่างประเทศ มีแนวโน้มว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้จะมีข้อเสนอจากทีมลีกญี่ปุ่นและอิหร่านให้เด็กไทยไปฝึกฝนเพิ่มเติม สิ่งที่โดดเด่นในทีมชุดนี้ไม่ใช่เพียงเทคนิค แต่คือหัวใจแห่งทีมเวิร์ก ทุกคนเล่นเพื่อกันแอละกันไม่ว่าจะเป็นแนวรุกหรือแนวรับทุกคนมีบทบาทสำคัญในชัยชนะนัดนี้ โค้ชเผยหลังเกมว่าชัยชนะนี้เป็นของทุกคนไม่ใช่แค่ 5 คนในสนามแต่คือทีมงานทั้งหมดรวมถึงแฟนบอลไทยที่ส่งแรงใจมาให้ถึงจีน เสียงปรบมือของแฟนบอลในสนามไม่หยุดแม้หลังจบเกมไปแล้ว หลายคนยังตะโกนชื่อ ไทยแลนด์ ซ้ำๆด้วยความภาคภูมิใจเด็กๆนักฟุตซอลทีมชาติไทยโบกมืออำลาผู้ชม ก่อนเดินออกจากสนามด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความสุข พวกเขาอาจไม่ได้แชมป์แต่ได้หัวใจของแฟนบอลทั้งประเทศกลับบ้านไปเต็มเปี่ยม ในค่ำคืนนั้นเมืองหนานหนิงเต็มไปด้วยรอยยิ้มและแสงไฟแห่งชัยชนะ ทีมชาติไทยถ่ายรูปร่วมกันโดยมีธงชาติผืนใหญ่โอบล้อมไว้ตรงกลาง ภาพนั้นกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ และจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของแฟนฟุตซอลไทยตลอดไป ชัยชนะในวันนี้ไม่เพียงแค่สร้างชื่อเสียง แต่ยังจุดประกายให้เยาวชนรุ่นใหม่ทั่วประเทศเชื่อมั่นว่า ความฝันของเด็กไทยสามารถเป็นจริงได้ หากมีความพยายามและความมุ่งมั่น ฟุตซอลไทยได้พิสูจน์แล้วว่าแม้ต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งจากทั่วเอเชีย แต่ด้วยหัวใจแห่งความเป็นไทยไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ และนี่คือเรื่องราวสุดประทับใจของทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลเอเชียน ยูธเกม 2025 รอบชิงอันดับ 3 การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความดราม่า ความมุ่งมั่นและหัวใจของนักสู้ตัวจริงเสียงนกหวีดสุดท้ายอาจดังจบเกมไปแล้ว แต่แรงบันดาลใจจากเกมนี้จะไม่สิ้นสุด มันจะกลายเป็นพลังผลักดันให้เด็กไทยอีกหลายคนลุกขึ้นมาฝึกฝน และฝันที่จะพาทีมชาติไทยก้าวขึ้นสู่เวทีแชมป์เอเชียในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน